สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้พะโล้นะครับนะ ได้พะโล้ครับมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันครับ แล้วก็มีนี่ครับ หมกปลาช่อนนะครับเนาะ ห่อหมกปลาข่อครับผม ห่อหมกปลาข่อ เนี่ยครับ มาแซ่บๆนำกันครับผม กับข้าวสวยจานใหญ่ๆครับผม นี่แหละครับ มีส่ำนี้ครับมื้อนี้ มา มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มาครับพี่น้องครับ มาแซ่บๆนำกันนะครับ มื้อนี้แล้วเวียกแล้วงานครับผม กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ได้เป็นพะโล้นะครับเนาะ พะโล้ไข่ครับผมมื้อนี้ เอา มีไข่หน่อยมาพอ เอา พะโล้ไข่ ไข่นกกระทาพอ มีฮอดไข่ไก่ ไข่นกกระทาเนาะ มาพี่น้องมา หาข้าวหาปลามากินนำกันเด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ ทางช่อง YouTube ก็มีเด้อครับ นี่ล่ะ ทักทายกันส่ำนี่ล่ะครับ ซุปน้ำพะโล้แห้งๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วนะ โอ้ แซ่บๆครับ นี่พี่น้อง ของแซ่บอยู่นี่ก็มีครับ หมกปลาข่อครับ นี่ครับ หมกปลาข่อ ใส่ใบตอง บ้านเฮาเนี่ยครับ นี่ครับ กับข้าวสวยนะครับเนาะ บ่มีข้าวเหนียวครับมื้อนี้ โดนๆกินเทื่อ แซ่บแฮงครับ ได้หยังกินเนาะครับ มาเด้อครับ ได้เวลาเด้อครับ กินข้าวแซ่บๆ พักผ่อน มื้ออื่นเฮ็ดงานต่อครับผม มาครับพี่น้องมา นี่ล่ะ มื้อนี้ก็มีพะโล้กับหมกปลาข่อ ข้าวสวยจานหนึ่งใหญ่ๆครับ ส่ำนี้ก็พอแล้วนะครับ มื้ออื่นเฮ็ดงานต่อ ผมก็มาทักทายพี่น้องส่ำนี้แหละครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับผม <laughs> เฮ็ดคลิปออกไปเล่นๆหัวๆไปครับผม ถ้าผู้ใดเข้ามาเห็นก็ โอ้ ทักทายกันได้ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ